ใส่ใบมะกรูดครับหนังไก่กรอบๆนี่ครับทอดมาแล้วนี่ ครับลูกโดดครับ มา สวัสดีครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ศรีสิพามาเฮ็ด เมนูอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ มื้อนี้ได้แก่เมนู ไก่นักเลงนะครับไก่ไทบ้านครับนี่ผู้บ่าวไทบ้านนี่ครับโอ้เมนูที่หนึ่งก็คือลาบไก่นะครับ เขาจะเลาะเอาเนื้อมันนะครับเลาะเอาเนื้อมันกระดูกมันเขาจะเอาไปต้มนะครับ ก็จะเป็นสองเมนูนะครับมื้อนี้ ไก่ตัวเดียวเฮ็ดได้สองเมนูเลยครับ ครับส่วนประกอบของเฮาหลักก็คือไก่นะครับ มีพริกแห้งคั่วนะครับตะไคร้หอมแดงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ของสูตรพญายศรีนะครับสามเกลือจะมีข่ากระเทียมใบมะกรูดนะครับ มีพริกป่นนะครับ รสดีเกลือนะครับ ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ชูรส พริกแห้งนะครับ พริกแห้งตำละเอียดนะครับ แล้วก็มีต้นหอม หอมเปรย์นะครับหอมเปรย์นะครับ แล้วก็ใบกะเพราครับบักขามนะครับ เนี่ยครับบักขามสดนะครับ แล้วก็มีบักกอกนะครับ เพิ่มรสชาติไปครับ แล้วก็มีบักเขือน้อยนี่ครับมีบักนาวครับ ส่วนประกอบสำคัญครับก็มีน้ำปลานะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับมันนี้ สับครับ ไปผัดผมเฮ็ดสไตล์ลาบเป็ดหนังไก่ครับเอามาเจียวก่อนครับ ผมเฮ็ดสูตรลาบเป็ดครับ ทอดกรอบ เฮ็ดสูตรลาบสามเกลือเข้าครับสามเกลือ สูตรนี้ผัดเลยครับหอมมันนี่หอมเลยครับ เนื้อไก่ที่เขาสับไว้มาเนี่ย เขาก็สินำลงมาผัดนี่ครับวันนี้ผัดใส่น้ำกันเลยครับวันนี้ นี่นะครับ จะได้หอมๆนะครับ เกลือครับ ใส่เกลือลงไปผัดนะครับ เพิ่มรสชาติของเนื้อนะครับมันจะได้นัวๆนะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะครับ มะนาวก่อนครับ ครึ่งลูก ชูรสปลายซ่อนนี่ครับชูรส นะครับพริกป่นไม่เสียนี่คั่วเอง ปลายทัพพีครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วประมาณ2ปลายทัพพีครับ จะได้หอมๆ หอมใบมะกรูดซอยนะครับ หอมใบมะกรูดซอยนะครับ หอมเปรย์ครับ พร้อมเสิร์ฟครับเมนู ลาบไก่นะครับ แต่ว่าเฮ็ดสูตรลาบเป็ดครับ นี่นะครับใส่ใบมะกรูด พริกทอดนะครับนี่พริกทอด ใบมะกรูดทอดกรอบ เฮ็ดสูตรลาบเป็ดแล้วครับแต่ว่าเป็นลาบไก่มื้อนี้ นี่พญาซีโรยหนังไก่ทีนะครับ ทอดกรอบๆนะครับเมนูนี้เลยครับ นี่ กรอบปันแคบหมูเลยครับ มา เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟครับ ลาบไก่ แต่ว่าสูตรลาบเป็ดครับมื้อนี้คุยนะครับบัดนี้ คุยใส่ใบมะกรูดครับหนังไก่กรอบๆนี่ครับทอดมาแล้วนี่ กรอบกับใส่ลูกโดดน้ำจังหน่อย นะครับ นี่ครับ ครับลูกโดดครับ มา สุดยอดครับ จำครับแกง ผักแพรวครับผักแพรว ผักแพรวนี่คือกันครับ ลาบไก่สูตรลาบเป็ดห้อง แกมผักกระเดาเล็กน้อยครับ นะบ่ครับใจไว้สีว่า ขอคำนี้จะคำหนึ่งครับ ให้ได้กินข้าวมาลองซิมมึงนะครับส่วนนี้ไม่ซี การันตีแน่นอนครับมาความอร่อย เจอกันในพี่ต่อไปครับ